เข้าถึงเขาได้ง่ายๆอาจารย์นะ
คืออาจารย์เนี่ยจะไม่ใช้รูปแบบของการเขียนออกมาเป็นหนังสือ
เออ
เพราะว่ารูปแบบมันไม่เหมือนกันไงไม่เหมือนกันคือการที่จะถ่ายทอดเนี่ยวิธีการถ่ายทอดอย่างหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาถ่ายทอดกันทางมุขปาฐะคือถ่ายทอดทางปาก
ครับ แปลว่า โอเค
ด้วยการสื่อสารกันด้วยการฟัง การฟังเนี่ยมันทำให้เราพิจารณาใคร่ครวญได้เร็ว พอฟังเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ผู้พูดก็บรรลุธรรมได้ผู้ฟังก็บรรลุธรรมได้อาจารย์จึงเน้นใช้วิธีการพูดออกมา
ครับ อืม
เช่นอาจารย์สอนธรรมะเขาเขาเข้าใจอะไรลองพูดให้อาจารย์ฟังหน่อยแล้วเราใช้วิธีการอย่างอาจารย์สอนธรรมะเนี่ยอาจารย์แลกไมค์กันก็คือขึ้นใน TikTok เนาะขึ้นไมค์แล้วก็ให้เขาพูด
อ่าอ่า
การพูดง่ายๆที่สุดคือเขาตั้งคำถามอาจารย์จะรู้เลยว่าเขาถามเนี่ยเขาเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหน
อืม
เมื่อเวลาคุณอาร์ตตั้งคำถามกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะรู้ว่าคุณอาร์ตเนี่ยจะเข้าใจประมาณไหนถ้าตั้งคำถามดีแสดงว่ามีความเข้าใจอยู่บ้างแต่ต้องการให้คนฟังเนี่ยรับรู้ถูกต้องป่ะบางทีรู้อยู่แล้วไม่ใช่ไม่รู้แต่เราต้องการสื่อสารให้คนทุกคนเนี่ยรู้เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามเนี่ยจึงเป็นตัวชี้วัดได้อย่างหนึ่งว่าการตั้งคำถามมาเนี่ยเวลาเราตอบกลับไปแล้วเขาตั้งคำถามใหม่กลับมา
เออ ครับใช่ ใช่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  อืมอืม
แสดงว่าเขาเข้าใจเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเป็นวิธีการสื่อสารอย่างหนึ่งหรือเราถามกลับอย่างสมมติเวลาตั้งคำถามมาอาจารย์ถามกลับแล้วเราตอบคำถามได้ตรงกับที่มันเป็นความเป็นจริงตามหลักคำตอบนั้น
อืม ครับ เออ
เวลามันตอบได้อ่ะก็แสดงว่าเข้าใจ
เออเออ
ใช้วิธีเนี้ยแป๊บเดียวจบเลยไม่ต้องไปอะไรกันเยอะแยะใช้วิธีการพูดอย่างเงี้ยแล้วตัวเขาเองเป็นการทวนความเห็นของเขาด้วยเป็นการทวนความเข้าใจของเขาอย่างถูกต้องด้วย
เออ เออ
พอเวลาเขาสามารถเข้าใจแบบนี้ได้ปุ๊บตัวเขาเองเนี่ยก็จะสามารถกลับไปแก้ไขเขาเองได้ด้วย
อืม
แล้วเวลาเขาคิดตามคำพูดที่เขากำลังพูดอยู่เนี่ยเวลาคิดตามมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูคิดได้แบบนี้วะ
เออ
มันจะมี feel แบบนี้เราเราเราพูดเองอ่ะ
ครับ
กูพูดได้ไงวะ
เออ
มันจะมี feel เนี้ยมันพูดออกมาเฮ้ยทำไมกูพูดคำนี้ออกไปได้ยังไงวะมันแบบ
มันมันออกออกมาแบบอัตโนมัติ
ใช่คือมันมันมันเกิดจากการพิจารณาใคร่ครวญของเราสะสมนานๆแล้วรู้สึกว่ามันคายคำเหล่านี้ออกมาได้
เออ ครับ
มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมหัศจรรย์อย่างบางทีอาจารย์พูดจะรู้สึกตัวเองเลยว่าพูดกูพูดคำคำนี้ออกมาได้ยังไงวะประโยคนี้ทำไมมันโดนจังวะแล้วมันก็โดนจริงๆมันก็ไปเป็นไวรัลในสังคมเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย
เออเออเออ อ่า
เออแล้วมันพูดออกมาได้ยังไงเพราะอะไรมันเกิดจากการที่เราพิจารณาจนเกิดความเคยชิน
อืม
เวลาเราเคยชินแบบไหนคำพูดที่เราสื่อสารออกไปความหมายมันก็จะซึ้งลึกซึ้งไปตามความหมายโดยนัยยะสำคัญของมันก็ทำให้ไปทัชใจหรือไปแตะต้องคนเนี่ยรู้สึกในความรู้สึกของคนเหล่านั้นได้
เออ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  ครับ อาจารย์เวลาไปไปโรงเรียนเด็กๆหรือไปตามมหาวิทยาลัยเนี่ยนะแล้วเวลาเด็กๆผมผมเชื่อคงมีแหละเด็กๆแบบมาโอเคอาจารย์เบียร์เป็นไอคอนของเขาผมเข้าใจแต่เนื้อหาที่ไปสอนเนี่ยแล้วมีเด็กๆที่เขาไม่ชอบบ้างอะหมายถึงว่าแบบมันเป็นพุทธศาสนาว่ากูเบื่อแล้วมันมีระหว่างทางบ้างไหมแล้วอาจารย์จัดการปัญหานี้ไง
ไม่มีนะเท่าที่อาจารย์ไปสอนธรรมะไม่มีว่าเด็กนักเรียนไม่โอเคหรือแบบ
อืมอืม
ไม่ชอบฟังหรือว่าต่อต้านแอนตี้ไม่มีไม่มีมันจะมีกับกลุ่มผู้ใหญ่มากกว่าที่แบบแก่ๆกะโหลกกะลาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเยอะแต่ตามโรงเรียนตามมหาลัยเนี่ยไม่มีทุกคน
อืม
happy กับการสอนธรรมะของอาจารย์ทุกคนโอเคหมด
อ่า
อย่างเงี้ยเวลาจะไปสอนเนี่ยอาจารย์ก็ตอบโต้อ่ะอย่างอาจารย์ไปสอนเด็กมปลายเวลาอาจารย์สอนเรื่องความเชื่อใครมั่นใจว่าการดูดวงการบนบานศาลกล่าวคือตามโรงเรียนมันจะมีการบนบานศาลกล่าว
เออ
เพื่อให้ตัวเองสอบวิชาเนี่ยผ่านมันก็จะเอาอะไรเป็นพิธีกรรมอะไรของโรงเรียนแต่โรงเรียนมันจะมีไปบนบานตามหอพระอย่างเงี้ย
เออใช่ เฮ้ยผมก็เป็นว่ะ
ใช่มันเป็นทุกโรงเรียนทุกมหาลัยมันเป็นหมดมันจะมีความเชื่อห้ามข้ามสะพานแดงไม่งั้นจะเรียนไม่จบเวลาจะสอบก็ไปบนบานศาลกล่าว
เออ ใช่ใช่ คุณคุณ
มันเป็นเนี่ยมันเป็นกันทุกมหาลัยสมัยอาจารย์เรียนมากรุงเทพ
เออ อาจารย์เป็นไหมอาจารย์ตอนนั้นตอนนั้นอาจารย์ก็เป็นนะอ่า
อาจารย์ก็เป็น เป็น อาจารย์ก็ยังบนบานศาลกล่าวว่าเออเราจะเรียนจบแต่สุดท้ายมันก็ซิ่วมันก็ไม่จบอย่างเงี้ยเพราะอะไรมันอยู่ที่การกระทำของเราใช่ไหมอาจารย์ก็ถามใครมั่นใจว่าตัวเองสอบได้สอบผ่านเพราะการบนบานศาลกล่าวลุกขึ้นมาคุยกับกูตอนนี้เลย
มีไหมฮะ
มีมันก็ขึ้นมาคุยอาจารย์ก็นั่งซักมันทีละประโยคทีละประโยคทีละประโยคตอบไม่ได้ แล้วอาจารย์ก็ถามว่าเข้าใจหรือยังว่าที่อาจารย์สอนหมายความว่าอะไรโอเคหนูเข้าใจอาจารย์แล้ว
เออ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 
พอเวลาเราให้เหตุผลเขาแล้วเขาก็แบบเขาเริ่มตันอ่ะเริ่มตันเราจี้เขาจี้เขาจี้เขาแล้วเขาเริ่มเข้าใจเหตุผลแล้วที่เรากำลังสื่อสารแล้วเขารู้สึกว่าตอบไม่ได้แสดงว่าไอ้สิ่งที่เขาเชื่อมามันไม่เป็นเหตุผลแล้วไอ้สิ่งที่เราเขากำลังได้ยินได้ได้ยินได้ฟังสื่อสารเนี่ยเริ่มเป็นเหตุผลแล้ว
เออ เออเออ
อาจารย์ใช้วิธีการแบบนี้เรียกว่าการโต้วาทะหรือโต้วาทีเพื่อให้คนทุกคนเนี่ยอาจารย์โต้กับคนคนเดียวที่เป็นตัวแทนเด็กนักเรียนทุกคนรับรู้หมดเลยพร้อมกัน
เออจริง ครับ คือคืออาจารย์ผมกำลังนึกภาพนะเวลาดวลเดี่ยวกันเนี่ยดวลเดี่ยวกันเนี่ยเวลาคุยไปเรื่อยๆแลกเหตุผลหมัดต่อหมัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันคือถ้าเหตุผลคุณไม่ชัดเนี่ยมันจะมีคนที่ตัน
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมอาจารย์คือไปตอบเอ้ยมันจะแบบเอ้ยเอ้ยจริงว่ะเอ้ยจริงเอออย่างนี้อย่างนี้
ใช่ แล้วคนที่นั่งฟังอยู่เป็นร้อยคนพันคนเนี่ยมันจะเอ๊ะตามอาจารย์หมดเลยว่าเออว่ะจริงด้วยเพราะมันมีความเชื่อแบบเดียวกับไอ้คนคนนี้
เออว่ะ เออ เออเว้ย
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาอาจารย์สอนธรรมะเนี่ยอาจารย์ชอบโต้วาทะกับคน
เออ
เวลาใครไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยอาจารย์จะเอาขึ้นใหม่แล้ว
ครับ
แล้วก็นั่งคุยกันแต่เราคุยกันได้ดีนะแลกเปลี่ยนทีนี้มันก็จะตัน
ใช่ใช่ใช่ อ่า
อย่างล่าสุดประเด็นหมอดูอย่างเงี้ยที่พยากรณ์เนี่ยอาจารย์ก็เอาคนที่ไม่เห็นด้วยขึ้นมาเลยเพราะว่ามันแบบมันดราม่าหลายวันมากแล้วมันก็แบบไม่จบไม่สิ้นอาจารย์ก็เลยอ่ะลองคุยกันปรากฏทุกคนที่ขึ้นมาใครขึ้นมาตันหมดทุกคนก็มันไม่มีเหตุผลนะมันจะอยู่ยังไงอ่ะทุกคนก็เห็นด้วยหมดทีเนี้ยเนี่ยปัญหามันเกิดวิธีการใช้ของเราเนี่ยเราใช้วิธีการอย่างเงี้ยเข้าไปในตามเรียนตามสถานตามตามสถานศึกษา
โอเค โอเค อ่า เออเออ เออเออเออ อืม อืม